ก่อนนอนทำอะไรไหนเล่าสิคุณซี่ทานอันนี้ก่อนค่ะนี่เลยค่ะน้ำมันปลานะคะสามอย่างนี้นะคะน้ำมันปลาสไปรูลิน่านะคะแล้วก็ลูทีนค่ะลูทีนนะคะขอทานก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูแลผิวหน้ายังไงนะคะก่อนที่เราจะเข้านอนเนาะ เรียบร้อยแล้วนะเราก็เริ่มจากการนะคะแป๊บหนึ่ง อืมอันนี้โทนเนอร์นะคะเป็นโทนเนอร์ที่เปิดมาแล้ว โทนเนอร์นี่เลยนะคะเราโทนเนอร์ก่อนแล้วหลังจากที่เราล้างหน้ามาอ่าโทนเนอร์ก่อนนะคะเอาของเข้าไปที่หน้าเราเลยนะคะอืมก็จะรู้สึกแบบมันจะทำให้ผิวหน้านะคะปรับสภาพผิวหน้านะคะให้พร้อมสำหรับรับครีมตัวต่อไปนะคะอืม นี่เลยค่ะ โทนเนอร์ก็ต่อด้วยนี่เลยนะคะแอมพูค่ะแอมพูค่ะนี่เลยค่ะตัวนี้นะคะ อืมค่ะลงไปก็ทาลูบไล้ให้ทั่วใบหน้านะคะนี่เลยนะคะเขาจะเป็นข้นๆเลยนะอืม อ่ะขอวาง <laughs> โอเคขอวางที่ใช้สองมือนะเอาให้ทั่วใบหน้าเรานะคะ อืม เสร็จจากแอมพูก็ต่อด้วย eye cream ค่ะนี่ค่ะ eye cream นะคะ eye cream เขาจะมีนะคะเนื้อเป็นอย่างนี้เลยนะคะสีออก สี ivory เลยนะคะอย่างนี้เลยนะคะแตะแตะแตะไปนะคะอ่าเข้านี้ด้วยค่ะ สามารถนี่นะคะตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า นะคะ เสร็จจาก eye cream นะคะตามด้วยโทนเนอร์ที่เป็น capsule essence นะคะไฮดรานะคะนี่เลยค่ะสังเกตเห็น capsule essence ในนี้นะคะจะเติมความชุ่มชื้นให้ผิวหน่อยนะคะเพราะว่ารู้สึกผิวมันจะแห้งนะคะนี่เลยนะคะเออก็จะเป็นเป็น capsule essence นะคะเห็นว่าหน้ากระชับด้วยนะคะอ่า ผิวจะชับด้วย เออสุดยอดเลยรู้สึกถึงความชุ่มชื้นรู้สึกถึงความนุ่มเนียนเลยนะคะ อืมค่ะ capsule essence นะคะ ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้านะคะ เราสามารถนวดไปได้นะคะนวดให้เขาซึมเข้าไปได้ดีก็เข้าอยู่แล้วนะคะอ่า สุดยอดนะคะ นุ่มมากนะคะเข้าบำรุงผิวอย่างเรานี้อ่ะต่อนะคะต่อด้วย Hydra Cream นิดนึงนะคะนี่เลยค่ะตัว Hydra Cream ตัว Hydra Cream ก็จะมีวิตามินดีด้วยนะคะนี่เลยค่ะอืมเนี่ยตัวนี้มีส่วนผสมของน้ำจากต้นเบิร์ชด้วยนะคะจะมีแบบเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเยอะมากนะคะถ้าใครได้ใช้จะสัมผัสได้นะคะจะรู้สึกเลยนะคะเขาเติมความชุ่มชื้นกับผิวจริงๆค่ะ เอาละ <laughs> ชักดาวแล้วนะคะอืม นี่ โอเคจบจาก Hydra เดี๋ยวตามด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะลงด้วย Nutrition Cream นะคะอันนี้ขอลูบไล้ Hydra ก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเราตามด้วย Nutrition Cream นะคะฉ่ำแล้วใช่ไหมคะฉ่ำเลยเนาะต้องเติมความฉ่ำแบบให้กับผิวนะคะก่อนนอนนะคะเพราะว่าผิวเรากลางคืนมันจะต้องอยู่กับความเขาเรียกว่าอากาศเนาะอากาศแห้งนะคะอากาศมีความชื้นแบบนี่เลยนะคะตัวนี้จะหมดแล้ว <laughs> Nutrition Cream นะคะนี่เลยค่ะอ่าเติม Nutrition Cream ต่อเลยนะคะ ให้ทั่วนะให้เกิดความฉ่ำวาว Nutrition Cream เป็นครีมกลางคืนนะคะในที่ Absolute นะคะเป็นชื่อของ Absolute Skin Care Set นะคะซึ่งจะช่วยดูแลผิวเราในช่วงกลางคืนแล้วเกี่ยวกับความชุ่มชื้นให้กับผิวเรา อย่างตรงจุดเลยนะคะสุดยอดไหมคะอืมคือฉ่ำเลยเนาะหน้าคุณซี่ฉ่ำเลยนะคะ อ่านี่แหละแล้วเราก็ตามตามด้วยเราจะตามด้วยอะไรสั้น เราจะตามด้วยมาร์กหน้านะคะแต่ตอนนี้เราขอทำให้ตรงนี้มันอ่าโอ้โหรู้สึกแบบผิวหน้านิ่มมากเลยนะคะ อ่าผิวเราก็จะดีขึ้นนะคะจะดูผิวลึกถึงภายในเลยนะคะไม่ใช่แค่ข้างนอกนะคะเพราะว่าของเรา ด้วยนวัตกรรมเนาะเขาเรียกว่าประสานเป็นเทคโนโลยีทางผิวหนังวิทยาศาสตร์ทางผิวหนังนะคะเป็นระบบ เอ ไอ เลยนะคะเข้าไปตอบโจทย์แก้ปัญหาในแต่ละจุดอย่างตรงจุดเลยนะคะในเซต Absolute ของเรานะคะทีนี้อ่าก็มาถึงตอนสุดท้ายนี่เลยค่ะ มาร์กหน้า <laughs> มาร์กนะคะเราจะมาร์กหน้ากันเลยนะคะอืมรู้สึกเวลา ไม่ได้ต่อกันเลยนะคะอืมก็ใช้หลัง เดี๋ยวนี้เลยค่ะแบบนี้ค่ะเออเลย นี่ก็เป็นการรอแล้ววิธีนี้เออมามาเป็นมาที่สองมาได้เลยนะเออแล้วก็มาเราให้เรามาเลยแล้วเราเป็นนะผมสมมติอยู่นะผมมีชีสนะที่ดูว่าที่ช่วยช่วยเป็นล้านตัวเลยที่ช่วยติดตามที่จริงนะเออนี่ไงอ่ะ มา ที่ดูแลเองนะคะเวลาเนาะด้วยใหม่ด้วยนะคือเราเออที่อยากผิวมันนะแล้วเราเอามาให้อย่างเดียวแล้วเราหนุ่มนะคะว่าผิวเราก็จะแห้งนะผิวแห้งมันจะเสียมันคือมันใครก็บอกว่าใช่ไหมมันคันก็ตรงนี้มันเกิดแต่เกิดแต่เอาไปกันเนาะมีรอยแผลขึ้นอะไรต่างๆนะเอองั้นบำรุงผิวให้เรื่องชุ่มชื้นอยู่เสมอนะ อืมอันนี้สุดนี้จากอันนี้สุดนี้แต่ปีมันค่ะเป็นอาจารย์ที่สอนที่สอนเราเสริมสวยนะในพวกปีหนึ่งการเสริมสวยปีแล้วค่ะที่หลักมีมาแล้วนะคะแม่แต่คุณปีเป็นแบรนด์นะคะแม่ก็จะได้ทำที่ขอตาของเราและเราค่ะแต่ถ้าเราไม่ได้เราค่ะแต่ใครคือเราไม่เป็นนะทำให้ผิวเป็นร่างกายได้นะคะดูแลด้วยยึดไปข้างหน้าการนั้นนะทำให้เราได้เป็นผู้ที่ก็ทำนะ เขาจะในรอบคืนที่เราทางไปถ้าเราเมาใช่ไหมคะเขาจะสามารถซื้อผู้ผิวเราดีขึ้นนะที่ดูความดูแลไปดูหน้าตามผิวหน้าคุณนุ่มเลยนะดึงใส่ไปถ้าไม่มาตัดเนาะแห้งในอากาศนะ เออมันมาได้ไม่ถึงเลยนะก็ช้าหน่อยแล้วก็ไม่ให้ดูใจ เออ มาทำให้ฟัน เออ นะคะ แต่แล้วตัวไหนนะตัวมาเลยตัวไหนนะตัวตัวนะตัวไหนนะ อืมอยู่เลยนะเออก็ตัวให้หนาเลยนะต้องหาเราเราให้ผมนะผมอยู่กับเนี่ยจริงๆค่ะ ตัวเสียแค่เรื่องเขาก่อนดูแลที่บ้านทุกวันเลยค่ะแล้วก็แห้งด้วยค่ะ อ่า ก็จะก็จะเอาผมอ่าไอ้เป็นขั้นตอนว่าเก็บรายละเอียดนะ โอเคเรียบร้อยค่ะไม่ได้แล้วใช่ไหม โอเคนี่เลยแล้วก็นี่เลยค่ะสุดท้ายก็เนี่ยพอทาเสร็จแล้วก็ ซื้อทำชมโอเคที่แบบเด็กมันสมมติเราที่ต่อนะเออนี่เลยค่ะเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยเสร็จมาแหละอีกก่อนนะนะคะเพียงแต่เป็นค่ะสวัสดีค่ะไปแล้ว